สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ อาชีวะปลื้มผู้ใช้รถกว่า 28,000 คันใช้บริการอาชีวะอาสา ช่วงปีใหม่นักเรียนนักศึกษาภูมิใจได้ช่วยสังคม เมื่อวันที่ 4 มกราคม 259 ดร.ชัยพฤกษ์ เสรีรักษ์ เลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษา เปิดเผยว่าโครงการอาชีวะอาสาเทศกาลปีใหม่ 259 เป็นกิจกรรมที่นักศึกษาอาชีวศึกษา และครูอาจารย์จากสถานศึกษาในสังกัดทั่วประเทศกว่า 15,000 คน ออกให้บริการตรวจสภาพรถยนต์และจักรยานยนต์ฟรี ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 258 4 มกราคมถึง 4 มกราคม 259 ช่วงเวลา 08:00 ถึงเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับจำนวน 250 ศูนย์บนเส้นทางสายหลักและสายรองทั่วประเทศ ซึ่งจากการออกเยี่ยมศูนย์เพื่อตรวจสอบสภาพการปฏิบัติงานจริง เพื่อให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาที่ออกไปปฏิบัติงานพบว่าประชาชนที่มาใช้บริการคือผู้ที่เดินทางกลับบ้าน ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดและผู้ที่เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว มีทั้งผู้ที่เข้ามาใช้บริการโดยตรงและผู้ที่ประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง ต้องให้ศูนย์อาชีวะอาสาออกไปรับรถมาดูแลอาการเบื้องต้นก่อนส่งเข้าอู่ซ่อมนะครับ บางรายเกิดจากการเติมน้ำมันผิดประเภท ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันทำความสะอาดถังน้ำมัน บางรายยางระเบิดและยางแบน ซึ่งแต่ละกรณีครูและนักศึกษาอาชีวะอาสาสามารถช่วยเหลือได้ทั้งหมด เพราะจะมีผู้ที่อยู่ทั้งกะกลางวันและกลางคืน ซึ่งนักศึกษาที่มาอยู่ประจำศูนย์เป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่ในระดับปวช และปวส มีประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับการรถจักรยานยนต์รถยนต์มากพอสมควร เนื่องจากออกศูนย์อาชีวะอาสามาหลายครั้ง ดร.ชัยพฤกษ์กล่าวนะครับ เลขาธิการกอศ.กล่าวต่อว่าจากวันที่ 29 ธันวาคม 258 จนถึงวันที่ 2 มกราคม 259 สำนักคณะกรรมการอาชีวศึกษา ได้สำรวจจำนวนรถที่มาใช้บริการอาชีวะอาสา ปรากฏว่ามีจำนวน 28,376 คัน แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ 14,830 คัน รถกระบะปิกอัพ 6,499 คัน รถยนต์ 6,245 คัน รถตู้ 618 คัน และรถอื่นๆ 184 คัน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้สร้างความภูมิใจให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ ที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม ได้เรียนรู้การทำงานจากประสบการณ์จริง และรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า รวมทั้งเป็นการทำงานแบบบูรณาการ ร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ทำให้เกิดทักษะสังคม ทักษะชีวิต ซึ่งต้องดำเนินควบคู่ไปกับทักษะอาชีพ และสร้างจิตอาสาให้เกิดขึ้นตั้งแต่อยู่ในวัยเรียน พร้อมที่จะก้าวไปออกไปสู่โลกอาชีพด้วยความมั่นใจนะ